กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ มีเพื่อนป่วยเป็นโรคซึมเศร้าทานยามาหลายปี การปฏิบัติจะสามารถช่วยเขาได้ไหมเจ้าคะ โดยที่ไม่ต้องทานยาอีกต่อไป
ได้ครับ ทุกวันนี้คำที่จะเป็นคำฮิตที่สุดในโลกตะวันตกก็คำอะไรคือคำว่า mindfulness สติตอนนี้ไม่ว่าวงการไหนต้องการให้มีโครงงานอะไรสักอย่างที่มี mindfulness ไปด้วย อาตมาไปเยี่ยม NGO องค์กรหนึ่งที่ว่า Mindfulness in Schools ซึ่งในรัฐบาลในโรงเรียนของรัฐห้ามมีเรื่องของศาสนาเข้าไปเกี่ยวข้องแต่เขาสอนการเจริญสติโดยไม่ได้ อ่านถึงเรื่องพุทธศาสนาก็เป็นที่นิยมสอนในโรงเรียนหลายๆโรงเรียน มีหลักสูตรที่ดี แต่ที่ เป็นหัวเลี้ยวหัวต่ออย่างหนึ่งก็คือเมื่อปีที่แล้วมีผลการวิจัย ที่ทำมาในเวลายาวนานคือเปรียบเทียบวิธีรักษา โรคซึมเศร้า เรื้อรัง ปรากฏว่าวิธีที่ได้ผลมากที่สุดอย่างชัดเจน ก็คือ MBCT MBCT ย่อมาจากคำว่า Mindfulness Based Cognitive Therapy ถ้าใครจะ Google จะศึกษาดู MBCT ปรากฏว่าได้ผลมากกว่ายา อย่างมากเลย คือถ้าเป็นโรคซึมเศร้าแบบครั้งแรกเพิ่งเป็นครั้งเดียว ยากับ เทอราปีนี้จะได้ผลพอๆกัน แต่ถ้าเป็นเรื้อรังคือเป็นระยะเกิดจะกลับมาเป็นระยะระยะ MBCT จะได้ผล MBCT เนี่ย เดิมเป็น CT Cognitive Therapy Cognitive Therapy เป็นสาขา นักจิตบำบัดที่ถือว่า เหตุของความซึมเศร้านั้นคือการ จิตใจตกร่อง เชื่อหรือว่ายึดมั่นถือมั่นในความคิดบางอย่างเช่นว่าตัวเองแย่ทำอะไรไม่สำเร็จ หรือว่ามองตัวเองในแง่ร้ายต่างๆนานาเราจะเชื่อในความคิดอย่างนี้สมมติว่าเชื่อว่าตัวเอง ไม่มีคุณค่า พอมีใครแสดงอาการดูถูกดูหมิ่นเห็นไหมเราไร้ค่าจริงๆหรือว่า ทำอะไรไม่ประสบความสำเร็จมันจะซ้ำเติมทุกอย่างซ้ำเติมความปมด้อยและความเชื่อว่าตัวเองไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ ซึ่ง CT และ Cognitive Therapy ต้องการจะสอนให้คนได้จับ ข้อคิดหรือความคิดผิดในใจ แล้วก็เห็นว่าเป็นสักแต่ว่าอาการของสมอง ไม่ใช่สิ่งที่ เราต้องเชื่อว่า เป็นของจริงของจัง แต่หลายปีได้พวก CT พวก Cognitive Therapy ทฤษฎีเขาดี แต่ว่า ในทางด้านปฏิบัติเนี่ยไม่ค่อยจะได้ผล จนกระทั่งเขา ทราบผลงานอย่างเช่นของหมอ คาบาตซินที่ Massachusetts ที่ทำ MBST Mindfulness Based Stress Relief SR ซึ่งได้ผลที่ยอมรับทั่วๆไปว่าการใช้สติรักษาความเครียดหรือว่ารักษาคนที่มีความเจ็บปวดเรื้อรังได้ผล ก็เลยเอาวิธีการนี้มาผสมกับทฤษฎีจิตบำบัดของตัวเอง กลายเป็น MBCT นั่นก็เป็นวิธีจิตบำบัดที่ได้ผลอย่างเป็นที่ยอมรับทั่วไปทำให้หลายๆวงการสนใจเรื่องการใช้สติในงานของตน ฉะนั้นในกรณีที่คนถ้าไม่ทราบในเมืองไทยมียังมี MBCT ยังมีใครฝึกในทางด้านนี้ แล้วยัง แต่ว่าเป็นการพิสูจน์ว่าการเจริญสติและการ เป็นส่วนหนึ่ง แต่สำหรับคนที่เป็นโรคจิตต่างๆนั้น ก็อย่าลืมว่าในทางพุทธศาสนาเราถือว่าสติก็เป็นแค่หนึ่งในอริยมรรคมีองค์แปดต้องอยู่ในบริบทของการ ฝึกตนในทุกๆด้าน นั้นนอกจาก การเจริญสติ การ รู้เท่าทันความคิดผิดในใจในการปล่อยวางต้องเน้นในเรื่องการให้ทาน การสร้างความรู้สึกที่ดีต่อตัวเองโดยการให้ทานเราให้ทานแล้วเป็นการพิสูจน์ว่าตัวเองไม่ไร้ค่าใช่ไหมเราให้ทานแล้วก็ทำให้ ความทุกข์ของเพื่อนมนุษย์ลดน้อยลงไม่มากก็น้อย ทำให้คนมีความสุขมากขึ้นไม่มากก็น้อยเป็นการพิสูจน์ว่าตัวเองสามารถมีผลดีต่อโลกที่เราอยู่อาศัยได้ไม่ใช่คนไม่มีค่า ไม่ใช่คนแย่ การรักษาการ บริหารกายไม่ให้นั่งครุ่นคิดทั้งวันทั้งคืนต้องออกมากับ บริหารกายออกไปในธรรมชาติมาอยู่กับสิ่งแวดล้อมดังเดิม ตั้งเรื่องการบริหารกายเรื่องการให้ทานเรื่องการรักษาศีล สิ่งเหล่านี้เราคาดไม่ได้ถ้าจะได้ผลจากการ เจริญสติทางด้านปัญญาสิ่งที่จะดีที่สุดคือที่หลวงพ่อชาท่านสอนอยู่เสมอเรื่องความไม่แน่มันไม่แน่คือเวลาเราซึมเศร้าทุกอย่างมันรู้สึกจะใต้ตัวหมดเลยชีวิตเรามันแย่มากก็ต้องเป็นอย่างนี้ตลอดกาลนาน อะไรที่ไม่ดีก็ถือว่า มันเป็นของเที่ยงมาหมดเลยใช่ไหม ฉะนั้นการที่เรานำ อนิจจสัญญาอะไรนี่มันไม่แน่มันเปลี่ยนได้ไม่แน่นอนไม่แน่นอน มาแก้มันก็เป็นการแก้ความคิดผิด ที่ รากของมัน นั่นก็สรุปแล้วว่า ไม่ต้องทานยาไม่ใช่ว่ายาก็เป็นส่วนหนึ่งอาจจะเหมาะกับคนบางคนแต่ไม่ใช่ทางเดียว ก่อนอื่นอาตมา จะพูดเรื่องหนึ่งซึ่งโยงไปที่พูดเมื่อกี้นี้คือ มีการ มีลิง พันธุ์หนึ่งที่เขาจะชอบใช้ในการทดลองต่างๆก็ชื่อ Rhesus ลิง Rhesus Rhesus monkey ในพวก Rhesus monkey นั้นจะ มีส่วนหนึ่งที่จะมีพฤติกรรมแบบก้าวร้าวมาก เพราะนักวิจัยมาดูว่าทำไมลิงส่วนนี้มันก้าวร้าวมันเจอมีสารเคมีอยู่ในสมองที่ทำให้ก้าวร้าว เราทำไมสารเคมีเนี่ยมันมีในลิงประเภทนี้ลิงอื่นๆไม่มีปรากฏว่ามีจีนหนึ่ง ซึ่งไม่กี่ปีที่แล้วนี่เราเรียกว่าเราก็ถูกกำหนดโดยจีนเพราะมีจีนอยู่ในบังกรรมพันธุ์มีจีนอยู่ในสมองจีนนั้น ทำให้มี สารเคมีในสมองสารเคมีนั้นจึงนำไปสู่พฤติกรรม ใช่ไหม นั้นก็กลายเป็นว่าถ้าเป็นอย่างนั้นจะรักษาโอ้เป็นเรื่องของสารเคมีต้องใช้ยาที่จะแก้ที่เอาเคมีมาแก้เคมี ทีนี้ มีนักวิทยาศาสตร์อีกกลุ่มหนึ่งเอา ลิงที่เกิดใหม่ ที่มีจีนตัวนี้จีนก้าวร้าวดับที่แล้วก็แบ่งเป็นสองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งก็ให้อยู่กับแม่ ที่ให้ความอบอุ่นให้ความรัก อย่างมากและอีกกลุ่มหนึ่งก็อยู่กับแม่ที่ไม่ค่อยสนใจ ผลก็คือว่า ลิงที่อยู่กับแม่ที่ไม่ค่อยสนใจ จะก้าวร้าวจีนนั้นทำให้เกิดสารเคมีสารเคมีนั้นนำไปสู่พฤติกรรมก้าวร้าว ส่วน ลิงที่อยู่กับแม่ที่ดูแลอย่างใกล้ชิดให้ความรัก จีนก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมแต่สารเคมีไม่มี และพฤติกรรมก้าวร้าวไม่มี ซึ่งสรุปแล้วว่าเรามีกรรมพันธุ์ยังไงมีจีน ไม่ใช่จีนนั้นจะเป็นตัวบังคับว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้มันเหมือนกับมีสวิตช์เปิดปิด แล้วตัวที่จะเปิดจะปิด จีนนั้นก็อยู่ที่สิ่งแวดล้อมอยู่ที่การเรียนรู้ ดังนั้นมันไม่ใช่ว่าจีนคือชะตาชีวิต จีนก็เป็นแค่โอกาสค่อนข้างจะสูงที่จะเป็นอย่างนั้น แต่ เราไม่ใช่ว่าตัวเราคือสารเคมี ถ้ารับความรัก จีนนั้นไม่เปิดจีนไม่เปิดนี่สารเคมีไม่เกิด เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นนามธรรมคือความรู้สึกอบอุ่นมั่นคงเป็นที่รัก ทำมีผลต่อรูปธรรมคือจีน จีนไม่เปิดสารเคมีไม่เกิดพฤติกรรม ไม่เกิด ฉะนั้น ที่ว่าแต่ก่อนนี้พวกวัตถุนิยมโอ้ยนี่ก็เป็นเรื่องของสารเคมีต้องทานยาไม่ทานยาไม่ได้ อันนี้เราก็มีข้อมูลชัดเจนที่ว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นเสมอไป
เจ้าค่ะ กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ เวลาไปวัดหรือปฏิบัติธรรม มีการแต่งกายเหมาะสมมีความสำคัญอย่างไรเจ้าคะ ทำไมผู้หญิงต้องใส่ผ้าถุงหรือกระโปรงยาวใส่กางเกงไม่เหมาะสมหรือไม่ได้หรือเจ้าคะ
ก็เรื่องเครื่องแบบทั่วไป เครื่องแบบนักเรียนก็เหมือนกันจะทำให้เรารู้สึกว่าเป็นหมู่เดียวกันเป็นส่วนเสริมความสามัคคี แล้ว เอาของโรงนักเรียนก่อนนะเพราะว่านักเรียน ที่อยู่ทุกวันนี้พอเห็นรูปของนักเรียน10ปีที่แล้วหรือ5ปีที่แล้วพวกเดียวกันเพราะอะไรเพราะแต่งตัวเหมือนกัน ก็เป็นส่วนในการสร้างความรู้สึกเป็นหมู่เป็นคณะ แล้วก็อย่างหนึ่งคือพอมี เครื่องแบบแล้วเด็กไม่ต้องแข่งขันเรื่องการแต่งตัว แล้วมันจะไม่มีความแตกต่างกันระหว่างเด็กที่มาจากครอบครัวที่ร่ำรวยและเด็กคนที่มาจากครอบครัวที่ทั่วไป คือจะไม่ใช่การ แต่งตัวเป็นเครื่อง อวดฐานะ กัน ทีนี้ ใน หมู่เราก็เหมือนกันที่เราแต่งตัวก็น่าจะเป็น น่าจะเป็น ที่สบายใจของผู้หญิงว่าวันนี้ประหยัดเวลาทั้งเยอะไม่ต้องไปแต่งตัวมากไม่ต้องชุดนั้นดีไหมหรือชุดนี้ได้สีนั้นกับสีนี้เข้ากันได้ไหมไม่ต้องคิดมาก นะก็มีเครื่องแต่งตัวที่เป็นการเราเป็นหมู่เดียวกันพอเราเข้ามาหาพระแล้วท่านก็เป็นสมมุติกันเราเป็นข้อตกลงในชุมชนว่าเราแต่งตัวอย่างนี้ แล้วก็เป็นการ พิสูจน์ตัวเองด้วยว่ายึดมั่นถือมั่นเรื่องการแต่งตัวหรือเปล่า เวลาเราก็ถูก ขอร้องหรือบังคับว่าแต่งตัวจิตใจของเราก็เป็นยังไงไหม ถ้าเราเอา ไปยึดติดอยู่ในการแต่งตัวมากเกินมันจะรู้สึกอึดอัดใช่ไหม แต่ถ้าหากว่าเราวันไหน ชุดขาวดำแล้วชุดขาวดำวันไหนเรา ไปปาร์ตี้ก็อย่างหนึ่งคือเป็นการฝึกในการรู้จักกาลเทศะ การรู้สึกเราเวลาเราปฏิบัติธรรมเรื่องแต่งกายแล้วก็ไม่เอาเป็นเรื่องใหญ่ไม่ใช่เป็นการบุคลิกของเราไม่ต้องอยู่ที่เสื้อผ้า ถ้าเราคิดว่าเราโปรเจกต์เราใช้ บุคลิกของเราด้วยการแต่งตัวนี่ก็เป็นเหตุให้เกิดทุกข์เหมือนกันใช่ไหม นั้นเราก็เป็นเรื่องของการ เคารพในกติกาการมีวินัย การ แต่งตัวให้เหมาะสมตามข้อตกลงของชุมชน ก็ไม่น่าจะยากนะในอาตมาในชุดนี้ฉัน30 กว่าปีแล้ว ก็ไม่เห็นเป็นปัญหาอะไรนะโอเค
กราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ ก็คำถามจริงๆเหลืออีกหลายหลายข้อมากเหมือนกันเจ้าค่ะ แต่เวลาท่าทางจะไม่อำนวยเจ้าค่ะ
เอาข้อสุดท้ายกันแล้วกัน
ข้อสุดท้าย
โอ้นี่ไม่ได้นั่งสมาธิเลยเนาะ
ข้อสุดท้ายเจ้าค่ะ อยู่บ้านเดียวกับคุณพ่อคุณแม่เพื่อดูแลท่าน แต่ท่านเจ้าอารมณ์ คอยหาเรื่องตลอดเวลา เวลาพี่สาวซึ่งอยู่คนละบ้านมาเยี่ยม ท่านจะอารมณ์ดีตลอด เราพยายามจะอดทนแต่บางครั้งก็อยากจะออกไปอยู่ที่อื่น เพราะท่านชอบไล่เราเวลาโกรธ จะทำอย่างไรดีเจ้าคะ ทุกวันนี้ยึดหลักกตัญญูจึงอดทนอยู่ แต่ก็ไม่ค่อยมีความสุขเจ้าค่ะ เพราะลูกๆก็รับรู้เวลาคุณตาใช้อารมณ์ พยายามจะดึงท่านมาปฏิบัติธรรมก็ไม่สำเร็จเจ้าค่ะ ขอคำแนะนำเจ้าค่ะ
ฮะ ก็น่าเห็นใจ <laughs> เรื่องการ ความกตัญญูความอดทนถูกต้องดี แต่บางครั้ง เราก็ควรจะให้ เสียงสะท้อนให้กับคุณตา เวลาคุณตาหรือว่าเรา หรือว่าโกรธก็มีอาการต่างๆให้ทราบว่า ทำให้เราทุกข์ใจเหมือนกัน มีเกิดความรู้สึกกับเราบ้างก็เป็นการให้ข้อมูลให้ข้อคิด เราบอกว่าเราเป็นลูก เราก็ ดูแลพ่อด้วยความพอใจ ด้วยความภาคภูมิใจ ด้วยความกตัญญู แล้วก็พ่อจะโกรธยังไงจะถึงจะด่าจะว่า ลูกก็จะยังรักอยู่เหมือนเดิม ลูกก็จะยังดูแลเหมือนเดิม แต่ถ้าใช้อารมณ์กับลูกมากบางครั้งบางคราวต้องถอนตัวเหมือนกันเพราะว่า มันกระทบอารมณ์ลูกบ้างลูกไม่ใช่ ซูเปอร์ วูแมน ลูกก็ยังมีอารมณ์บ้างเหมือนกัน ก็คือให้พอทราบว่าหนึ่ง พ่อจะเป็นยังไงเราไม่ได้ตัดสินพ่อเราไม่ได้ไปว่าพ่อเราก็ยังเป็นลูกเหมือนเดิมแต่ในขณะเดียวกัน ถ้าพ่อพูดรุนแรงกับลูกบางทีลูกก็เสียใจลูกก็ต้อง ถอนตัวออกไป รักษาอารมณ์อยู่บ้าง คือต้องการให้พ่อรู้สึกว่าการกระทำมันมีผลเหมือนกัน คือไม่ใช่ว่าเพราะ นี่มันเป็น ความคิดผิดของผู้ใหญ่หลายๆคนในเหมือนกับว่าเราเป็นผู้ใหญ่แล้วเราจะทำอะไรเรามีสิทธิ์เต็มที่เพราะเราเป็นผู้ใหญ่ผู้น้อยมีหน้าที่รับ และอาตมาไม่เห็นด้วยทุกคนก็ต้องรับผิดชอบการกระทำของตัวเอง อย่างน้อยก็ควรจะรับรู้ต่อผล ถ้าโกรธแล้วไปว่าผู้ที่ดูแลก็เป็นกรรมของพ่อ ซึ่งเราไม่ต้องการให้พ่อทำกรรมอย่างนี้ แต่เรากลับมาพูดถึงเรื่องที่ ลูกอาละวาดก็เหมือนกันก่อนอื่นก็พยายามเอาใจเขาใส่ใจเรา ที่พ่อก็รู้สึกยังไงบางที พ่อก็ส่วนมากผู้ใหญ่เนี่ยจะเป็นทุกข์ว่าเป็นภาระต่อลูกใช่ไหมแต่ว่าไม่มีทางเลือกบางทีก็จะเกิดอารมณ์แสดงออกไป นั่นก็พยายามคิดว่าทำไมพอรู้สึกยังไงก็คิดยังไงก็ให้พอเข้าใจว่าเราเห็นใจเราเข้าใจ คือสังเกตว่าในทุกๆเรื่องถ้าเรากำลังมีอารมณ์ แล้วใครแสดงว่าเขาเข้าใจเราหรือพยายามจะเข้าใจเรามันจะเย็นลงทันที ถึงจะอารมณ์จะไม่หายจะรู้สึกจะอ่อนลงไปมาก นั้นในก่อนอื่นนี่ก็พยายามจะเข้าใจ ว่าโอ้พ่อของจะ อาจจะมีเวทนาทางกายมั่งใช่ไหมแต่ว่าลูกผู้ชายไม่อยากจะบ่นบางทีก็เลยเอาออกมาเป็นลักษณะโกรธไปว่าก็ได้ก็แล้วแต่แต่ละคนไม่เหมือนกัน
ขอบพระคุณเจ้าค่ะ